ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุง ดินแดนป่าฝนเขียวชอุ่ม ณ สุราษฎร์ธานี ที่นี่คือขุมทรัพย์ธรรมชาติ อุดมด้วยภูเขาสลับซับซ้อน และลำน้ำใส แก่งกรุงได้ชื่อจากแก่งใหญ่ในคลองยัน แหล่งน้ำสำคัญของชาวใต้ กว่าจะเป็นอุทยานเคยมีโครงการสร้างเขื่อน แต่ป่าไม้รอดผลมาได้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูง มีแร่ดีบุกซ่อนอยู่ใต้ผืนป่าอันเก่าแก่ เป็นป่าต้นน้ำ หล่อเลี้ยงชีวิต ทั้งคลองยันและคลองสะ สายเลือดสำคัญ ด้วยสภาพป่าดิบชื้น ฝนตกชกเกือบตลอดปี อากาศจึงเย็นสบาย สัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ เช่น ช้าง เสือโคร่ง กระทิง และนกหายาก แก่งกรุงคืออัญมณีแห่งสุราษฎร์ มรดกธรรมชาติที่เราต้องหวงแหน